สาวๆ คะถ้าเกิดว่าจะมีสามีต้องคิดเรื่องนี้ให้ดีนะคะ ข้อ 1 ถ้ามีสามีแล้วเหนื่อยกว่าเดิม อย่ามี ถ้าเกิดว่าคุณมีสามีแล้ว ชีวิตของคุณเนี่ยดิ่งลง คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆ เหนื่อยทั้งใจ เหนื่อยทั้งกายอะไรแบบนี้ เหนื่อยใจก็หมายความว่ามีแต่เรื่องมาให้แต่คุณคิด มีแต่เรื่องมาให้คุณเนี่ยปวดหัวความทุกข์อะไรเนี่ยซ้ำเข้ามาตลอดเวลา เหนื่อยกายก็คือคุณทำงานหนักมากกว่าเดิม เขาไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยนะคะ ซ้ำร้ายยังกินแรงคุณอีกต่างหากนะคะ แบบไม่อยากทำงานขี้เกียจทำงานคุณต้องจ่ายทั้งหมดในบ้านต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในบ้าน ถ้ามีสามีที่ทำให้เราเนี่ยเหนื่อยกว่าตอนเป็นโสด อย่ามีจะดีกว่าค่ะ ข้อ 2 เป็นภาระของเราลำพังตัวเรา เราสามารถดูแลตัวเองได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอีกคนนึงแล้วมาเพิ่มภาระให้กับเรานะคะ อย่างเช่นทำอะไรก็ไม่เป็นไปติดต่องานอะไรก็ไม่ได้ ขับรถไปไหนมาไหนก็ไม่กล้าไป อยากให้ภรรยาพาไปทำกับข้าวก็ไม่เป็นงานต่างๆเนี่ยทำไม่เป็นเลย ซึ่งงานผู้ชายน่าจะทำเป็นบ้างนะคะ ซึ่งการที่เรามีสามีที่คอยเป็นภาระให้กับเราเสมอทำเรื่องปวดหัวนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับเราเสมอ อย่ามีจะดีกว่าค่ะ อยู่เป็นโสดยังจะ happy หลั่นล้าแล้วก็มีความสุขมากกว่าค่ะ ข้อ 3 ถ้ามีสามีแล้วมีความทุกข์อย่ามีจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีสามีแล้วเนี่ย คุณมีแต่ความทุกข์ใจเขาเนี่ยย่ำยีจิตใจคุณต่างๆ นานาไม่ให้เกียรติคุณคุณมีความทุกข์อยู่เสมอนะคะ ชีวิตการแต่งงานชีวิตครอบครัว ไม่มีความสุขเลย อย่ามีจะดีกว่าค่ะ เลิกดีกว่าค่ะสาวๆหลายคนเนี่ย inbox มาถามครูนุชว่าครูคะหนูมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้แฟนหนูเขาไม่ดีกับหนูหนูยังทนอยู่หนูจะทำยังไงดีคะครูนุชแนะนำอย่างเดียวว่า ถ้าเกิดว่าอยู่แล้วไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ก็เลิกไปเลยแล้วค่ะ เลิกเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างสิ้นสุดลงแล้วเราเนี่ยจะขจัดความทุกข์ออกไปจากชีวิตเราได้ค่ะ ข้อ 4 พึ่งพาไม่ได้เลย เราเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้อยู่แล้วแหละ เราเป็นผู้หญิงเราเก่งเรามีสมองสองมือ แต่สามีที่พึ่งพาอะไรไม่ได้เลย พึ่งพาทั้งปรึกษาอะไรก็ไม่ได้ เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มาดูแลเรา เราไปหาหมอคนเดียวนะคะ แล้วเวลาที่เราอยากให้ช่วยเหลือเรื่องเงิน ก็พึ่งพาอะไรไม่ได้เลย แบบนี้เราจะมีผัวไปเพื่ออะไรคะอยู่คนเดียวจะไม่ดีกว่าแล้วมีมาแล้วเนี่ยพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยนะคะ แบบนี้อย่ามีค่ะ รอคนที่เขาเต็มใจที่จะแบบช่วยเหลือเรา เราพึ่งพาก็ได้เวลาที่เรามีความทุกข์คอยปรึกษาให้คำแนะนำอะไรแบบนี้ แบบนี้จะเป็นสามีที่ดีมากๆเลยค่ะ ข้อ 5 จิตใจแย่ลง ถ้าเกิดว่าคุณมีสามีแล้วนะคะ จิตใจคุณแย่ลง แย่ลง เครียดนะคะ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนฉันจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าที่อยู่กับสามีคนนี้ เพราะเขานำแต่ความทุกข์มาให้คุณ เขานำแต่ปัญหาทำให้คุณปวดหัวมีกิ๊กบ้างกินเหล้าเก่งบ้างนู่นนี่นั่นด่าเก่งเถียงเก่งคุณจิตใจดาวลงแย่ลงเนี่ย แบบนี้ยังมีกว่านะคะ เพราะ mental health ของเราหรือว่าสุขภาพจิตของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับใครแล้ว สุขภาพจิตคุณแย่ออกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องอ้างเหตุผลใดๆทั้งสิ้น โดยที่ไม่ต้องอ้างว่ามีลูกด้วยกันอยู่กันมานานแล้วเสียดายเวลาไม่ต้องอ้าง ถ้าเกิดว่าจิตใจคุณแย่ลงเขาทำให้คุณดาวออกมาได้เลยค่ะ และนี่ก็คือข้อคิดที่สาวๆนะคะ ควรที่จะคิดก่อนก่อนตัดสินใจมีผัวมีสามีนะคะ และถ้าใครไม่อยากมีสามีแบบที่คุณนุชพูดมา เราสามารถเตรียมการได้นะคะ โดยการที่เราโปรแกรมจิตของเราเพื่อดึงดูดสามีที่มีคุณภาพสามีที่ดีแล้วก็ใช่เลยนะคะ คุณนุชได้ทำอีบุ๊กโปรแกรมจิตดึงดูดคู่ชีวิตที่มีคุณภาพในนั้นจะมีคำพูดทรงพลังนะคะคำพูดที่ดีมากๆเลย 111 คำพูด ซึ่งถ้าคุณพูดทุกวันนะคะ พูดทุกวันอย่างต่อเนื่องรู้สึกไปเลยว่าคุณเนี่ยมีสามีแบบนี้แล้ว คุณจะดึงดูดคู่ชีวิตในฝันได้อย่างแน่นอน ตอนนี้อีบุ๊กคุณนุชยังให้ราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ราคา 299 บาท ใครสนใจ inbox ได้เลยค่ะ